สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาทำสับปะรดแผ่นหรือสับปะรดกวนนะคะ แบบตากแห้ง อันนี้จะใช้ประมาณสามแดดนะคะ หรือถ้าแดดแรงจริงก็ใช้สักสองแดดนะคะ อันนี้เขาเราจะตากทั้งเนื้อเลย อันนี้จะเป็น จะเป็นเม็ด มีเม็ดด้วย ไม่ได้เก็บเม็ดออกนะคะ เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเป็นลายเหมือนกระดาษสา เพราะว่าเขาจะมีเส้นใยด้วย เห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้เราก็ละลาย ละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำไว้รอเลยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพด ประมาณ อันนี้ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำก็สามช้อนเท่ากัน เราก็ตั้งไฟปานกลางนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ พอให้มีรสปะแล่มปะแล่ม กวนจน กวนจนเขาสุกนะคะ คิดว่าเนื้อสุก แล้วก็เดือดอยู่สักพักหนึ่ง ไม่ต้องนานนะคะ อันนี้ใช้สับปะรดประมาณสามหัวนะ แต่ว่าหัวเล็กนะคะ หัวมันเล็ก พอเดือดอย่างนี้แล้วเราก็เทใส่ ก็คนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงก็จะเดือด เต้น กวนกะว่าให้แป้งเขาสุกนะคะ เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เอาไปตากได้เลย
เอาไปตากไว้เลย
ถ้าสับปะรดใครไม่หวานเติมน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็ลองชิมดูเอารสที่เราชอบเลย อันนี้เราจะปั่นเป็นเนื้อด้วย ดูสิ เราจะปั่นเป็นเนื้อ เราปั่นทั้งเนื้อเลย เหมือนทำกวนมะม่วงเลย ทำคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเราเพิ่มแป้ง เพิ่มแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ตากก็เหมือนกัน เห็นไหมคะ เขาก็จะหนืดขึ้นอีก ถ้าเราผสมแป้งไป จะใส่เป็นถาดแล้วค่อยมาตัดก็ได้นะคะ แต่ว่าจะลองด้วยกระดาษ กระดาษอบอาหารนะคะ เขาจะลอกง่าย หรือไม่งั้นก็ใส่พลาสติกเหมือนแอดก็ได้ เหมือนตากมะม่วงเลย ลอกง่ายเหมือนกัน แต่ต้องเป็นถุงพลาสติกใหม่นะคะ อาจจะใช้ซ้ำได้ครั้งหรือสองครั้ง เพราะว่าถ้าถุงพลาสติกเก่าอ่ะ เขาจะลอกยาก นี่ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตากกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะสำหรับสับปะรดแผ่นของเรา อันนี้ตากประมาณสามแดด เพราะว่า เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีนะคะ แดดจะไม่ทั้งวัน แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็เลยใช้เวลานานหน่อย แล้วเราลองมาแกะดูนะคะ ลอกได้แล้ว แล้วก็ม้วนๆเหมือนมะม่วงกวนเลย ทำเหมือนมะม่วงแผ่นเลยค่ะ แล้วเราก็วางใส่ถุงไว้ ต้องวางบนพื้นแข็งๆ ออกดี เสื่อมันนิ่มไปหน่อยนะคะ อันนี้คือแห้งแล้วไอ้ที่เห็นเป็นเส้นนี่คือเป็นเนื้อสับปะรดหมดเลยนะคะ เพราะเราเราปั่นทั้งเนื้อเราตากทั้งเนื้อเลย โอ้ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เหมือนมะม่วงแผ่นเลยใช่ไหมคะ อันนี้แอดก็จะแพ็คไว้ประมาณนี้นะคะ คือใส่ถุงไว้ ก็วางข้างนอกได้ประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะ แต่ถ้าจะให้นานถึงปีเนี่ย แนะนำว่าให้ใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของแป้งนะคะ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แอดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ